สวัสดีค่ะ ได้เวลามาแบ่งปันความสุขรอยยิ้มความเบิกบานพร้อมความรู้ดีๆแล้วนะคะ อ้าวเคลียร์อารมณ์กันก่อนนะจ๊ะที่รักจ๋า เรียกความสุขก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะรับรู้เรื่องราวดีๆนะ ปรับอารมณ์ไปกระทิบก่อนนะคะ เรียกความสุขก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะรับรู้เรื่องราวดีๆนะ ปรับอารมณ์ไปกระทิบก่อนนะคะ อ้าว ขยับร่างกายไปด้วยกันก่อนนะจ๊ะ ทำได้คิดถึงกันบ้างไหม อ่า เรียกความสุขก่อนนะคะที่รักจ๋า ทำทุกอย่างให้มีความสุขนะคะ ชีวิตของเรามันสั้นเนาะ อย่าเอาเวลาไปทุกข์ไปเครียดนะคะ อะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตก็ทิ้งมันไปนะคะ เก็บไว้มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมานะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะสะสม สิ่งที่คุณควรจะสะสมคืออะไรคะ ความสุขค่ะ ใช้ทุกเวลานะคะ ใช้เวลาทุกวินาทีให้มีความสุขค่ะ เพราะความสุขนะคะ เราต้องสร้างด้วยตัวเราเองเท่านั้น เราไม่สามารถที่จะไปขอจากใครได้นะคะ ถ้าเรามัวไปมัวแต่อยากจะเอาความสุขจากคนอื่นนะคะ คุณจะได้เพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แล้วมันก็จะจางหายไป แต่ความสุขที่จะยั่งยืนคุณต้องสร้างขึ้นมาเองค่ะ เรื่องเล็กน้อยนะคะ แค่คุณขยับปากยิ้มมาได้อะ คุณก็มีความสุขแล้วนะคะ ไม่เชื่อคุณลองไปทำดูนะ อย่างที่ที่บอกเนาะ ชีวิตของเรานะคะ ชีวิตนี้เรามีอยู่แค่ไม่กี่หมื่นชั่วโมงเอง เพราะฉะนั้นใช้ทุกเวลาให้มันมีความสุขค่ะนะ เรื่องอะไรที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งมันไปเหอะเนาะ ถ้าใครเขาจะมองว่าเอ้ยเราบ้าด้านความสุขไม่เป็นไรค่ะนะเพราะเราบ้าด้านความสุขจริงๆเรากำลังแบ่งปันความสุขแจกรอยยิ้มให้กับทุกคน นะ ที่เป็นคนหนึ่งนะคะที่ใช้ชีวิตแบบจริงจังแล้วก็เครียดมาเยอะแต่วันนี้นะคะเขาเรียกอะไรอ่ะเราได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างว่าทำไมเราต้องเอาชีวิตเราไปหมกอยู่กับความทุกข์ความเครียดด้วยนะคะเลยลุกขึ้นมาเป็นแบบนี้ในทุกๆวันนี้นะคะ อ่า อ่าโอเคเพลงเดียวพอ <laughs> สนุกกับทิพย์ใช่ไหมล่ะนะถ้าสนุกกับทิพย์นะคะนะ สนุกกับทิพย์ตอนนี้จบแล้ว <laughs> จบไลฟ์เสร็จนะคะไปหาเพลงเปิดฟังกันได้นะคะโอเคสวัสดีค่ะชื่อทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะวันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะเหมือนเดิมนะคะทิพย์ก็จะเห็นไหมมาถึงก็เอาเสียงเพลงนะคะความสนุกสนานเบิกบานรอยยิ้มอันสดใสเอามาฝากกันนะคะเพราะอะไรคะเพราะทุกๆครั้งทิพย์อยากให้ใครก็ตามที่เข้ามาเจอทิพย์นะคะขอให้คุณยิ้มตามทิพย์ให้คุณสนุกสนานเบิกบานไปกับทิพย์ด้วยเพราะมันคือพลังงานดีๆที่ทิพย์ตั้งใจส่งให้กับเพื่อนๆกันนะคะมันเป็นพลังงานดีๆเราแจกกันแบบฟรีๆนะคะการที่คุณยิ้มตามทิพย์นั่นคือคุณกำลังตอบรับอารมณ์ของความสุขด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะคุณสุภาวดีนะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะนะโอเคนะมันเขาเรียกอะไรความอย่างที่ทิพย์บอกเนาะอายุเราอ่ะมันอยู่ถ้าถ้าเราเฉลี่ยกันแล้วเนาะเรามีอยู่แค่ประมาณ สามหมื่น กว่าชั่วโมงเองนะคะตลอดชีวิตของเรามนุษย์อ่ะชีวิตมันมันสั้นเนาะแล้วปีปีนึงคุณสังเกตไหมคะว่ามันผ่านไปเร็วมากเลยอย่างที่ทิพย์บอกนะว่าเอาเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาใช้ให้เกิดความสุขดีกว่าเนาะเราอย่าเอาไปเครียดเอาไปทุกข์เนาะเราต้องเริ่มปรับตัวเองนะคะอย่างทิพย์อย่างที่ทิพย์บอกไปเนาะเมื่อกี้นี้ที่เป็นคนค่อนข้างจะจริงจังในชีวิตเวลาทำงานหรือการใช้ชีวิตเนาะทิพย์จะพยายามอยู่ในลู่ในแถวไม่แตกแนวเออเพราะอะไรคะเพราะว่าเราเนี่ย เขาเรียกอะไรเหมือนเราวางแผนชีวิตตัวเองเราอยากจะประคองชีวิตตัวเองให้มันไปตลอดรอดฝั่งเราเลยประคองตัวเองให้อยู่ในลู่ในรอยไว้ไม่แตกแถวไม่แตกแนวถามว่าอยากอยากอยากแบบมีชีวิตแบบคนอื่นไหมที่เขาแบบใช้ชีวิตกันแบบชิลๆสบายๆอยากค่ะแต่พอทิพย์นึกถึงตอนที่ตัวเองต้องอายุเยอะขึ้นล่ะทิพย์จะทำอย่างไรอ่านั่นแหละคือทำให้ทิพย์น่ะต้องหันกลับมามองว่าทำให้ณปัจจุบันเนี่ยเลยต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ อ่าเห็นไหมนะใช่ค่ะเหมือนกันเลยนะอ่าแสดงว่าเราขึ้นตรงกันเห็นไหมเนี่ยเพราะมันเป็นเพราะว่าเรานึกถึงอนาคตของตัวเรา มันเลยทำให้เราเนี่ยต้องเฮ้ยอยู่ในร่องในรอยนะอย่าไปทำอะไรที่แบบว่ามันไม่ได้ทำให้นำพาให้ชีวิตไปดีอย่างบางคนเนาะเห็นเขาเที่ยวเห็นเขากินเฮ้ยบางครั้งน่ะในในจิตใจลึกๆของเราเนาะเฮ้ยอยากมีชีวิตแบบนี้บ้างอะทำไมเราไม่มีมุมนี้กับเขาบ้างเลยเพราะทิพย์เนาะจบมหกปุ๊บทิพย์ก็มาทำงานเลยมันเหมือนกับว่าช่วงชีวิตวัยรุ่นทิพย์ไม่เคยมีเลยค่ะเพราะอะไรเพราะเป็นเด็กบ้านนอกบ้านน่ะไม่ได้มีฐานะเนาะบ้านน่ะทำอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะพ่อกับแม่ก็ทำเกษตรมาเนาะ เช้าไปเรียนเย็นมาอากลับบ้านมาก็ทำงานบ้านเสาร์อาทิตย์ทิพย์ก็ไปรับรับจ้างนะเข้าไร่เออเข้าไร่ไปรับจ้างชีวิตทิพย์เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กพอจบม หกทิพย์ก็มาทำงานเป็นสาวโรงงานต่ออีกไม่เคยมีช่วงชีวิตที่เราเนี่ยจะใช้ชีวิตของวัยรุ่นถามว่าเสียดายไหมณปัจจุบันนี้ทิพย์กล้าพูดเลยว่าทิพย์ไม่เสียดายนะสวัสดีค่ะคุณรัตนาพรนะคะนะทิพย์บอกเลยว่าทิพย์ไม่เสียดายไม่เสียใจด้วยเพราะอะไรคะเพราะสิ่งที่เราได้เราคือเราได้ประสบการณ์เราทำทุกอย่างเป็นมากกว่าคนในรุ่นเดียวกัน มันทำให้เรามีน้ำอดน้ำทนมันทำให้เรามีความมานะบากบั่นมากกว่าคนอื่นในขณะที่คนรุ่นเดียวกันเนาะทำอะไรหน่อยก็ยอมแพ้ทำอะไรหน่อยก็บ่นแต่เราเนาะเออเราเราต้องขอบคุณนะมันไอความจนความไม่มีของเราเนี่ยมันคือข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอะ เหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนมีเลือดนักสู้ <laughs> มีเลือดนักสู้ทำให้เราเนี่ยไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆพอเราเคยบุกงานไร่มาแล้วอะแล้วเรามาเจองานที่แบบเฮ้ยเป็นงานโรงงานหรืองานแบบทั่วไปนะ มันเบามากเลยเออมันรู้สึกมันเบามากเลยนะอันนี้เราต้องแบบเฮ้ยขอบคุณช่วงช่วงชีวิตหนึ่งที่เราเคยทำแบบนั้นมา ดีแล้วที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเลี้ยงเรามาแบบนั้นเขาไม่ใช่ว่าเอ้ยตามใจเรามาไม่ให้ทำอะไรเลยเนี่ยมันคือข้อดีมากๆเลยที่เราได้มาพอเรามาใช้ชีวิตเองเนาะมันเลยทำให้เราประคับประคองชีวิตตัวเองได้อ๋อสวัสดีค่ะพี่อ้อยอ่าเห็นนะอย่างน้อยนะนี่ไงเราเจอกัลยาณมิตรในโลกของออนไลน์เนี่ยฮะเนี่ยมันคือข้อดีนะคะนะนะดีคือเรื่องไงเวลาแบบว่าเวลาเราไลฟ์ปุ๊บมีคนมาทักเราอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกดีนะเพราะอะไรคะมันทำให้เราเนี่ยได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆอย่างน้อยมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราแบ่งปันไปเงี้ยแล้วมีคนมารับฟังอ่ามีคนโต้ตอบกับเรามันรู้สึกดีมากๆเลยอย่างน้อยเราเราจะได้รู้สึกเออเรามีเพื่อนใหม่สิ่งที่เราแบ่งปันไปมันก็มีประโยชน์อาจจะเป็นกำลังใจให้ใครบางคนหรืออาจจะเป็นเขาเรียกอะไรแง่คิดข้อคิดหรือวิธีการดีๆเนาะที่อาจจะไม่ได้มากมายแต่มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้ใช่เลยอันนี้โดนเลยอันนี้เฮ้ยตรงกับฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาเราไปฟังคนอื่นเนาะแล้วเราจะได้อะไรบางอย่างมาเราก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะอันนี้คือเขาเรียกอะไรมันมันเป็นสิ่งง่ายๆในการแบ่งปันเนาะหลายๆคนเวลาเข้ามาในโลกออนไลน์เฮ้ยฉันจะแบ่งปันอะไรฉันจะพูดอะไรบางคนคิดเยอะนะคะนะถ้าเกิดคุณมาเจอทิปนะคะนะคุณเอาเทคนิคแบบนี้ไปใช้เลยคุณไม่ต้องคิดเยอะค่ะคุณฟังอะไรมาแม้แค่คำเดียวถ้าเกิดคุณรู้สึกดีอ้าวคุณเอาออกมาแบ่งปันเลยค่ะเพราะอะไรคะเพราะการแบ่งปันมันคือตัวตนของเราเนาะเราไม่ได้ไปเล่าเรื่องของใครแต่เราแค่เอาประสบการณ์ของเรามาบางครั้งเราคิดก็เรียกอะไรเราคิดหัวข้อไม่ออกคิดเนื้อเรื่องไม่ออกแต่พอเราไปฟังใครบางคนแค่คำคำเดียวอะเฮ้ยคำนี้เป็นเหมือนฉันเลยเฮ้ยคำนี้ใช่เลยคำนี้โดนใจนั่นแหละเอามานะทิปก็เป็นแบบนี้ <laughs> เออทิปก็เป็นแบบนี้ทำอะไรง่ายๆพอมันทำง่ายๆแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูเป็นธรรมชาติมันดูไม่เก่งใช่ไหมหลายๆคนที่เข้ามาดูทิปทุกคนจะบอกว่าเอ้ยพูดเหมือนแบบเขาเรียกใครอะพูดเป็นกันเองดีอะดูเป็นธรรมชาติอะใช่เพราะอะไรเพราะเรารู้สึกว่าวันนี้เราไม่ได้ออกมาสอนใครเราไม่ได้ออกมาแบ่งปันอะไรที่มันเครียดแต่เรารู้สึกว่าวันนี้เราออกมาคุยกับเพื่อนเราเอาสิ่งดีมาแบ่งปันกันนะคะสวัสดีค่ะโค้ชแอนผู้มั่งคั่ง Infinity โอ้โหชื่อสุดยอดมาก <laughs> อ่านะอ้าววันนี้นะคะทิพย์มีอะไรมาแบ่งปันกันอ่าทิพย์ขึ้นหัวข้อไปวันนี้ทำไมเราจะต้องจำกัดตัวเอง ทำแค่งานงานเดียว <laughs> เพราะอะไรคะเพราะทิพย์เป็นคนหนึ่งเนาะที่เคยทำงานหน้าเดียวมาก่อนนะเป็นสาวโรงงานมาสิบเก้าปีบอกเลยว่าโคตรขยัน แต่ในวันที่เราเริ่มปรับเปลี่ยนอาชีพเริ่มปรับเปลี่ยนชีวิตรายได้ช่วงมันหดหายไปและพอผ่านตัวเองมาเป็นช่างตัดผมชายโควิดเข้ามาโอ้โหมันยิ่งทำให้เราตอกย้ำไปเลยว่า ตอนนี้เราจะเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ด้านเดียวไม่ได้แล้วทำไมวันนี้จะต้องจำกัดตัวเองด้วยอ่าคุณเคยถามตัวเองแบบนี้ไหมคะรู้สึกหรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยพอแล้วมันทำมากพอแล้วฉันไม่มีเวลาแล้วทำไมจะต้องทำอะไรเพิ่มรู้สึกแบบนี้ไหมคะแต่บอกเลยสำหรับทิปเนาะเราเจอเขาเรียกอะไรเราจะเรียกอะไรวิกฤตอ่าวิกฤตโรคภัยที่มันเข้ามาค่ะมันเลยทำให้ทิปเริ่มเปลี่ยนมุมมองความคิดว่าวันนี้เราจะยึดอาชีพแบบเดิมแค่อาชีพเดียวไม่ได้แล้วพอโรคภัยมาทิปเป็นอาชีพต้นๆเลยที่ต้องโดนปิดร้านไปไม่มีรายได้เข้าบ้านแม้แต่บาทเดียวมันเลยเริ่มทำให้ทิปเริ่มเขาเรียกว่ามีจุดเปลี่ยนของชีวิตตัวเองเริ่มผันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์หัดออกมาไลฟ์สดหัดออกมาแบ่งปันหัดออกมาสร้างตัวตน อ่ามันเลยเริ่มทำให้เราเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะยิ่งเราเรียนรู้บางอย่างมันทำให้เรามองเห็นโอกาสบางอย่างยิ่งเราฝึกฝนบางอย่างมันทำให้เรามีการพัฒนาบางอย่างถามว่าเราเก่งไหมเราไม่ได้เก่งนะเราไม่ได้เก่งเกินคนไปจากไหนเลยเพราะอะไรทิปก็จบแค่ม หกเองทิปไม่ได้มีความรู้เยอะแยะแต่ในโลกออนไลน์สิ่งหนึ่งที่เราเข้าไปเรียนรู้และสัมผัสคือในโลกออนไลน์ค่ะมันไม่มีจำกัด ไม่ว่าคุณจะเพศไหนอายุเท่าไหร่จบการศึกษาเท่าไหร่จะจนจะรวยไม่เกี่ยวค่ะอยู่แค่ว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยโลกออนไลน์อ่ะมันคืออีกหนึ่งทางเลือกที่ใครก็ทำได้โดยที่คุณไม่ต้องมีหน้าร้านคุณไม่ต้องลงทุนคุณไม่ต้องมีลูกน้องเนี่ยแหละมันทำให้ทิปเริ่มมองเห็นทิปก็เลยเอาตัวเองเข้ามานะคะเนี่ยมันเป็นทางเลือกที่ทิปเลือกให้ตัวเองอีกหนึ่งทางทำไมวันนี้เราจะต้องจำกัดตัวเองด้วยทำไมเฮ้ยฉันทำงานประจำพออยู่แล้วคุณตอบตัวเองได้ค่ะว่าวันนี้คุณพอจริงๆไหมเพราะอย่างทิปที่บอกว่าเมื่อก่อนอ่ะโคตรขยันไงทิปบอกไงโอทีมีเท่าไหร่เก็บทำหมดโอ้โหไม่ว่าจะเสาร์อาทิตย์เชื่อไหมทิปเก็บทำหมดเลยห้าทุ่มตีหนึ่งเออทิปเก็บทำหมดเลยเพราะอะไรคะเพราะอยากมีรายได้ เรามีความฝันไงว่าเฮ้ยเราอยากมีอิสรภาพทางการการเงินและเวลาคุณเคยแม้เจอแบบโอ้โหคนที่เขามีเงินอ่ะเขาหยิบจ่ายอ่ะเออควักเงินออกจากกระเป๋าจ่ายเหมือนเศษกระดาษอ่ะคุณเคยเคยแบบอยากมีโมเมนต์นั้นไหมเราอยากมากเลยมันเลยทำให้เราเนี่ยพยายามทำอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะทิปไม่ได้ว่าเฮ้ยทำแค่เป็นสาวโรงงานอย่างเดียวนะตอนนั้นใครมาชวนทำอะไรทิปลองทำนะเอาไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรมันคือการเรียนรู้มันคือประสบการณ์มันคือสิ่งที่เราได้รับจากการที่เราเนี่ยไปทำในสิ่งนั้นๆบางคนก็บอกเฮ้ยทิปมึงทำอะไรเยอะแยะไม่เหนื่อยหรอนู่นนี่นั่นเออเขาก็จะพูดว่าสารพัดแต่ในตัวเราเรารู้ดีที่เราทำเพราะอะไรจริงไหม ทิพย์เป็นคนหนึ่งนะที่แบบเป็นเด็กบ้านนอกอ่ะเรามาทำงานอยู่ในอ่ะตอนนี้นะตอนนี้เนาะทิพย์อ่ะมาทำงานอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคุณเชื่อไหมอ่ะทิพย์มาอยู่นะตอนนี้นะคะเข้าปีที่ยี่สิบสองแล้วมันเยอะกว่าบ้านเกิดของตัวเองอีกอารมณ์ลึกๆความรู้สึกลึกๆของเราค่ะเราก็อยากจะกลับบ้านนอกเราเหมือนกันแหละเนาะเออเราก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายของเราบ้างแต่การจะกลับไป นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีงานอะไรสักหนึ่งอย่างที่สามารถกลับไปทำที่บ้านได้แน่นอนว่ามันคือออนไลน์จริงไหมคะ เพราะออนไลน์จะทำที่ไหนก็ได้ทุกพื้นที่ไม่ว่าคุณจะกินจะเที่ยวจะอะไรอยู่ทุกพื้นที่สามารถเป็นที่ทำงานได้และเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้โมเมนต์แบบนี้ เพราะอะไรเพราะทิพย์ทำงานประจำมาสิบเก้าปีเช้าไปทำงานลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเออกินข้าวเสร็จไปตอกบัตรเข้างานทำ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 อ่ะถึงเวลาเบรกเบรกถึงเวลาทำงานทำเย็นตอกบัตรกลับบ้านอย่างเงี้ย มันวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยถึงสิบเก้าปีไง นะและทิพย์เชื่อว่าบางคนอ่ะทำนานกว่าทิพย์อีกแต่มันอยู่แค่ว่าวันนี้เราเนี่ยแหละจะคิดอะไรให้กับตัวเราเองพอเราเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆอย่างที่มันเข้ามามันเริ่มทำให้เราเนี่ย ต้องหามุมมองเขาเรียกอะไรหามุมมองหาแนวทางแบบใหม่ให้กับตัวเองและยุคนี้มันเข้ายุค ห้าจี อ่ะจริงไหมสื่อทุกคนมีอยู่ในมือแค่ว่าวันนี้คุณมองเห็นโอกาสไหมนั่นแหละจึงทำให้ทิพย์เนี่ยเริ่มต้องเริ่มผันตัวเองเข้ามาในเกี่ยวกับเส้นเขาเรียกอะไรเส้นทางของออนไลน์ทั้งๆที่ทิพย์นะไม่เคยสัมผัสเกี่ยวกับงานขายเลยเวลาเห็นคนอื่นที่เขาขายแบบโหมียอดเยอะๆอ่ะทิพย์อยากอยากขายเป็นไหมทิพย์บอกว่าทิพย์อยากขายเป็นแต่ทิพย์ขายสินค้าไม่เป็นนะมันเลยทำให้ทิพย์เนี่ยต้องแบบพยายามหาความรู้เนาะเออเฮ้ยจะขายยังไงจะแบบโพสต์ยังไงนำเสนอยังไงหากลุ่มลูกค้าทางไหนเนาะมันทำให้ทิพย์เนี่ย หากลุ่มเป้าหมายแบบนี้ด้วยเหมือนกันสวัสดีค่ะพี่จันทิมมาอ่านะนั่นแหละเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยอยากจะ สามารถเติบโตในโลกออนไลน์ได้เมื่อทิพย์เติบโตในโลกออนไลน์ได้มีสามารถมีรายได้หลั่งไหลเข้ามา โดยที่ทิพย์เนี่ยไม่ต้องไปยืนทำงานงกงกนั่นหมายความว่าทิพย์สามารถกลับบ้านนอกได้ และงานในโลกออนไลน์คือเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปวิ่งเต้นส่งสินค้าเองแล้วจริงป่ะเพราะหลายๆบริษัทเป็นไงคะเขามีระบบ support ให้เราในเรื่องการส่งสินค้าแล้วนั่นน่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกเฮ้ยมันง่ายมากเลยถ้าวันนี้ทิพย์จะกลับไปอยู่บ้านนอก <laughs> แน่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคนหนึ่งคนสามารถทำงานได้หลากหลายช่องทางสามารถทำควบคู่กันได้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องหาแต่งานหน้าเดียวนะเพราะทิพย์เป็นตัวอย่างมาแล้วนะหนึ่งคนการมีงานหน้าการทำงานหน้าเดียวมีรายได้หน้าเดียวค่ะเมื่อเกิดสภาวะบอกเลยว่าโอ้โหแบบ ชีวิตมันก็ระส่ำระสายไงแต่ดีที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เฮ้ยไม่ค่อยได้ค่อยตื่นตูมอะไรนะประคองสติ <laughs> ประคองอารมณ์ตัวเองได้แต่บางคนเนาะพอเจอแบบอะไรแบบซัดปึ้งเข้ามาเป็นไงคะล้มทันทีเลยเพราะอะไรคะเพราะไม่มีการเตรียมการแต่เป็นเพราะเราเนี่ยเคยไปเรียนรู้หลายๆอย่างมันทำให้เราเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะมีความรู้ในอีกแง่มุมหนึ่งมีมุมมองในอีกแง่มุมที่มันต่างจากใครบางคนเขา สวัสดีค่ะ พี่ อะไรอะ <laughs> พี่รัฐ <laughs> อ่าโอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะในโลกออนไลน์ ทุกคนมีสื่ออยู่ในมือ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์ มีสิทธิ์ที่จะทำออนไลน์ มันไม่ได้มีข้อจำกัดเหมือนสมัยเดิมๆแล้ว เป็นไงคะ อย่างเมื่อก่อนจะเป็นหมอได้ คุณต้องเรียนมาทางด้านหมอ คุณต้องมีความรู้ถูกไหมอ่าคุณจะเป็นวิศวะอ่ะคุณก็ต้องเรียนด้านนี้ แต่ในโลกออนไลน์ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องมีวุฒิค่ะ คุณไม่ต้องมีใบปริญญาค่ะ คุณไม่จะมีจำเป็นต้องแบบมีความรู้ที่มาแบบเขาเรียกอะไรเชิงวิชาการความรู้ในห้องเรียน แต่ออนไลน์มันคือวิชาเฉพาะอย่างหนึ่งที่ตอนนี้มันเปิดสอนให้กับผู้คนนะ ทั่วไปหมดเลย คุณเข้าไปดูเลยใน YouTube เอยอะไรเงี้ยโอ้โหแบบมันมีข้อมูลเกี่ยวกับออนไลน์ให้คุณสามารถเรียนรู้ได้หมดเลย อย่างตัวทิพย์เองนะปัจจุบันนี้นะคะ ทิพย์ก็เข้าไปเรียนในโรงเรียน บี เอ็ม ที ซึ่งเป็นโรงเรียนที่แบบสอนสร้างเศรษฐีเกี่ยวกับออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเข้ามาเรียนนะคะ คุณสามารถเข้ามาเรียนแบบฟรีๆได้ เพราะทิพย์เป็นคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาเรียนรู้ฟรี บอกก่อนนะคะว่าฟรี ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะขายคอร์ส ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะชวนคุณมาทำธุรกิจอะไรทั้งนั้น ถ้าเกิดคุณเป็นคนสนใจและกำลังหาที่เรียนเกี่ยวกับออนไลน์ อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะฝึกการเป็นผู้นำ อยากจะฝึกเป็นคนที่แบบถ่ายทอดเป็น เพราะอะไรคะ เพราะทุกๆคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในออนไลน์แล้วแบบกล้าไม่กล้า เพราะอะไรคะ เพราะว่ายังไม่มีภาวะความเป็นผู้นำ ยังไม่สามารถที่จะถ่ายทอดได้ พูดวกไปวนมาวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขาเกิดความเขาเรียกอะไร ไม่มีความมั่นใจ อ่ะ แต่โรงเรียน บี เอ็ม ที ของเรานะคะ จะเป็นสนามฝึกซ้อมให้กับคุณ เป็นเวทีที่จะให้คุณอ่ะโชว์ศักยภาพตัวเอง มาฝึกค่ะ นะ มาฝึก มาซ้อม มีพี่เลี้ยง มีโค้ช มีครูที่เขามีความรู้ความสามารถนะคะที่จะมาสอนคุณเป็น step สอนเป็นขั้นตอน เป็นที่ปรึกษา เป็นที่เขาเรียกอะไร รับฟังปัญหาของคุณ อ่า ฝึกฝนให้คุณได้นะคะ ทิพย์เป็นคนหนึ่งที่ทิพย์เข้าไปเรียนแล้วเรียนแบบฟรีๆ ทิพย์บอกก่อนนะ ไม่ต้องเสียเงิน เพราะอะไรคะ เพราะตอนนี้มันมีอย่างที่ทิพย์บอกเนาะ มันมีหลากหลายช่องทางที่จะสอนคุณ บางคนก็ยอมเสียเงิน บางคนเสียเป็นหมื่น บางคนเสียเป็นแสน แต่วันนี้โรงเรียน บี เอ็ม ที นะคะ เปิดให้คุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่สาขาอาชีพอะไร หรือใครที่กำลังทำออนไลน์อยู่ คุณอยากจะมาฝึกทักษะเพิ่ม คุณก็มาได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรอยู่ก็ตาม สามารถเข้ามาได้ทุกคนเลยนะคะ นะ วันนี้ในเมื่อแบบเขาเรียกอะไรอะเราหลายๆคนอะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะไม่มีที่จะให้ฝึกซ้อม แต่วันนี้มีทั้งวิธีการมีทั้งสนามฝึกให้คุณแล้วนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งอยากจะประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์นะคะ คุณต้องเข้ามาเรียนรู้นะ เข้ามารับ mindset ดีๆ เข้ามารับพลังงานดีๆ เข้ามารับวิธีการดีๆ แล้วคุณก็กลับเอาไปทำงานของคุณนะคะ นะ ซึ่งเราเอ่อที่เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าเข้ามาเรียนรู้ทิปไม่ใช่สายงานเลย อันนี้ทิปบอกก่อนนะ ทิปไม่ได้สายงานนี่ที่นี่เลย แต่ว่าเขาเปิดรับให้ใครก็ตามที่อยากจะสนใจนะคะ ให้เข้ามาเรียนรู้ อ่า สนใจค่ะนะคะ ได้เลยนะคะ สามารถแบบติดต่อทิปเข้ามาได้เลย ทิปจะแบบว่าพาเข้าไปเรียนรู้นะคะ เพราะเรามีกลุ่มย่อยในการฝึกแต่ละคน บางคนไปเรียนที่อื่นอ่ะบางทีเขาเรียกอะไรเรียนรวมคนเป็นร้อยๆคนอ่ะ ไม่มีใครอ่ะเขาจะมามามาจับมาฝึกมาฝนเราทีละคนหรอกจริงไหมแต่ที่เนี่ยมีกลุ่มย่อยให้ให้คุณอ่ะมาฝึกทักษะกันนะทิพย์บอกเลยว่าทิพย์ก็เพิ่งเจอที่นี่ตัวทิพย์เองนะด้วยด้วยจากที่ว่าเราเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหมเราอยากจะเก่งในโลกออนไลน์เราอยากจะสามารถสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ได้ทิพย์ก็พยายามไปเรียนหลายที่เลยนะเข้ากลุ่มนั้นเรียนกลุ่มนี้เออทิพย์ก็พยายามเรียนเยอะมากแต่สุดท้ายค่ะมันก็ยังไปไม่รอดไงเพราะอะไรคะเพราะบอกแล้วไงว่าเราขาดทักษะบางอย่างที่เขาไม่ได้มีสอนที่อื่นเขาก็สอนสอนสอนจบเสร็จปุ๊บก็จบคอร์สไป เงินที่คุณเสียไปกับความรู้ที่คุณได้มาคุณจะเอามาประยุกต์ใช้จนเกิดประโยชน์ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้มีทั้งราคาแค่หลักสิบกว่าบาทอ่าหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะเราก็ไปเรียนมาหลายกลุ่มไงแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะจะแบบว่าประสบความสำเร็จได้แต่พอเข้ามาที่นี่มันทำให้เราได้ฝึกรายละเอียดปลีกย่อยวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสำเร็จในโลกออนไลน์คุณต้องพาตัวเองค่ะมาเรียนรู้กับคนที่เขาสำเร็จคนที่เขาเก่งในโลกออนไลน์จริงๆพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้วิชาออนไลน์ อย่างที่ที่บอกไม่ว่าคุณจะจบอะไรมาไม่เกี่ยวค่ะในโลกออนไลน์มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจะต้องมาฝึกเฉพาะ นะปริญญาไม่เกี่ยวเออไม่ต้องใช้ความรู้ในด้านของปริญญามาเลยแต่ในเมื่อวันนี้มันเป็นวิชาเฉพาะค่ะและโรงเรียน บี เอ็ม ที สอนเฉพาะจริงๆถ้าเกิดคุณอยากสำเร็จคุณก็เข้ามานะคะวันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เราต้องเปิดรับช่องทางการไหลของเงินหลายๆทางและเราจะสามารถเป็นคนหนึ่งที่ดำรงชีวิตอยู่ในยุคนี้ได้ยุคนี้คือยุค ห้าจี เงินมันทยอยขึ้นมาบนโลกออนไลน์แล้วคุณดูอย่างตอนนี้นะที่กำลังแบบดังมากคือ Facebook ถูกไหม Facebook เริ่มเอาโลกเสมือนจริงเข้ามาแล้วคุณเห็นไหมคะว่าโลกมันพัฒนาไปขนาดไหนถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาในโลกออนไลน์คุณรู้ไหมคะว่าคุณคือคนที่ประสบความสำเร็จเป็นไปหนึ่งก้าวแล้วนะเพราะอะไรคะเพราะใครบางคนนะเขายังไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้เลยเขาไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลย ในเมื่อโลกมันก้าวล้ำยุคไปแล้วแล้ววันนี้การที่คุณเข้ามาเจอทิปในโลกออนไลน์เนี่ยคือคุณคนประสบความสำเร็จแล้วนะครึ่งนึงเพราะอะไรคะอย่างที่บอกคุณเข้ามาแล้วคุณเข้ามาแล้วก้าวนึงแล้วเหลืออีกแค่อีกก้าวนึงที่คุณจะก้าวเข้ามาให้มันเต็มตัวจริงไหม ในเมื่อวันนี้โลกมันล้ำหน้าไปแล้วรายได้อะมันทยอยเข้ามาบนโลกออนไลน์แล้วเราเราเป็นคนหนึ่งอะที่สั่งของซื้อของในโลกออนไลน์เหมือนกันทำไมเราไม่ลองพลิกเปลี่ยนมุมมองความคิดมาหาเงินในโลกออนไลน์บ้างหรือถ้าวันนี้คุณมีอาชีพที่สามารถเอาขึ้นมาบนโลกออนไลน์ได้คุณเอาออกมาเลยคุณเอาไอ้คุณเอาขึ้นมาบนโลกออนไลน์เลยแล้วคุณก็มาสอนเลยค่ะคุณไม่ต้องกลัวค่ะว่าความรู้คุณจะหดหายคุณเก่งอะไรคุณทำอาชีพอะไรอยู่คุณสามารถเอางานที่คุณทำอยู่ได้อะ มาแบ่งปันในโลกออนไลน์ได้เลยเพราะในโลกออนไลน์คุณต้องให้ก่อนเมื่อคุณให้มากพอ มันจะมีคนที่เข้ามาแล้ว เขาเรียกอะไรเริ่มมาติดตามคุณเริ่มชอบคุณนะคะเขาจะเข้ามาสนับสนุนคุณแต่ในโลกออนไลน์นะคะเราต้องรู้อย่างหนึ่งนะว่าเราไม่ใช่คนเด่นคนดังเราไม่ได้มีเรายังไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลเรายังไม่ได้มีตัวตนในโลกออนไลน์แต่เราจะใช้โลกออนไลน์ในการสร้างรายได้สิ่งที่จะทำได้คือเราต้องออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันออกมาสอนในสิ่งที่คุณมีนะคุณเก่งอะไรคุณชำนาญด้านไหนหรือคุณทำอาชีพอะไรอยู่ที่คุณรู้แล้วว่าเฮ้ยงานของคุณเนี่ยจะสามารถต่อยอดให้คนอื่นน่ะเขาได้รับความรู้จากคุณทำเลยค่ะบางคนเป็นช่างเย็บผ้าอย่างเงี้ยอ่าบางคนเขาเรียกอะไรปลูกต้นไม้บางคนทำกับข้าวเก่งบางคนทำขนมเก่งไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะที่คุณเป็นความรู้เฉพาะแบบเนี้ยคุณเข้ามาเลยนะคุณเอาความรู้ของคุณขึ้นมาแบ่งปันเลยไม่ต้องกลัวค่ะว่าใครจะมาเลียนแบบคุณจริงไหมเพราะอะไรคะต่อให้เขาเอาวิธีการเดียวไปกับคุณนะทิพย์บอกเลยว่าไม่มีใครเลียนแบบคุณได้ไม่มีใครสามารถก๊อปปี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนคุณได้นะแต่ความรู้ที่คุณเอามาแบ่งปันอาจจะทำให้ใครบางคนเขามีแนวทางมีลู่ทางไปทำให้ชีวิตของเขามันดีขึ้นเขาเรียกอะไรนะความรู้เหล่านั้นน่ะมันอาจจะทำให้ครอบครัวบางครอบครัวลืมตาอ้าปากได้มีชีวิตที่อยู่กินดีอยู่ดีได้หรือมีรายได้สามารถมีรายได้เข้าบ้านแล้วซื้อข้าวกินได้คุณบอกเลยว่าคุณเขาเรียกอะไรความมันเป็นเรื่องดีๆอ่ะเออมันเป็นเรื่องดีๆมันเป็นความดีที่แบบว่าเราทำไปโดยเราไม่ได้หวังอะไรแต่สิ่งที่เราทำอ่ะมันจะทำให้เกิดประโยชน์กับผู้คนได้นะคะเพราะฉะนั้นเนาะไม่ว่าคุณจะเก่งอะไรเป็นอะไรนะคะลองเอาขึ้นมาในโลกออนไลน์ดูนะคะแล้วมันจะยิ่งทำให้คนน่ะเริ่มแบบเริ่มชอบคุณเริ่มติดตามคุณการที่เราอ่ะจะเขาเรียกอะไรอยู่ในโลกออนไลน์ได้เราจะต้องเข้าไปอยู่ในใจของคนให้ได้การจะเข้าไปอยู่ในใจของคนให้ได้ก็คือการเราออกมาแบ่งปันเขาจะเริ่มรักเราเสพความเป็นเราสัมผัสความเป็นตัวตนของเราไปเรื่อยๆแล้วเขาจะรักเราเองอ่านี่นะคะมันเป็นเทคนิคง่ายๆที่แบบคนประสบความสำเร็จเขาก็ทำกันแค่นี้อย่างเมื่อก่อนเนาะเฮ้ยจะทำยังไงทำไมจะให้มีคนมาติดตามเราเยอะเอ้ยทำไมแบบไม่มีใครเข้ามาดูเราเลยเงี้ยโอ้โหเราเครียดเพราะอะไรคะหวังแค่จะมาเอาทั้งๆที่ยังไม่ได้ให้อะไรเลยจะขายสินค้าแต่ละอย่างไม่เคยให้ไม่เคยให้อะไรใครก่อนเลยหวังแต่โพสต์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 แล้วหวังจะให้คนมาซื้อในโลกออนไลน์ค่ะคุณจะไม่ได้คุณจะได้ก็ต่อเมื่อคุณให้ความรู้เขาคุณให้วิธีการที่จะแก้ปัญหาเขาได้ถ้าเกิดเขาได้ในสิ่งเหล่านี้จากคุณเขาจะกลับมาสนองคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้นะคะเราไม่อย่าจำกัดตัวเองแค่รายได้ด้านเดียวนะเราต้องเปิดช่องทางการรับเงินหลายๆด้านและเราจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถอยู่ในยุคนี้ได้อ่ะโอเคในชีวิตประจำวันคุณมีหน้าร้านคุณทำไปแต่แบ่งเวลาอีกสักหนึ่งช่วงเวลาวันละชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับโลกออนไลน์หาเงินทั้งเขาเรียกอะไรทั้งหน้าร้านเนาะทั้งในโลกออนไลน์หาให้หมดเอาให้มันทุกทางเพราะอะไรเพราะทิพย์เชื่อหลายๆคนบอกเลยว่าทุกคนมีความเก่งอยู่ในตัวไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้แต่แค่วันนี้เรายังไม่รู้แค่นั้นเองนะคะแล้ววันนี้ทิพย์ก็นำสถานที่นะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยมาเรียนรู้เอามาให้คุณด้วยเหมือนกันเห็นไหม อ่ามีทั้งคือตอนเนี้ยอ่าคุณคุณรู้แล้วว่าเออที่เนี้ยสามารถจะทำให้คุณฝึกฝนตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้อย่างเงี้ยในเมื่อคุณรู้แล้วคุณแค่พาตัวเองเข้ามาเรียนคุณไม่ได้เสียสักบาทนะคะเพราะฉะนั้นเนาะอันนี้เป็นสิ่งดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ยุคนี้โลกมันไปมันไปไกลแล้วเราอย่าจำกัดตัวเองแค่การหารายได้ด้านเดียวอยากจะมีชีวิตรอดอยากจะมีชีวิตที่แบบว่าสามารถเขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จอ่าอยากมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาออนไลน์มันคือตัวเลือกค่ะแล้วมันเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆคุณไม่ต้องลงทุนเพิ่มเพราะคุณเติมอินเทอร์เน็ตเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วจริงไหมสามารถทำอยู่ที่บ้านได้สามารถทำควบคู่กับงานอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษาแต่ทุกคนสามารถทำได้หมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ออนไลน์นะคะมันเป็นตัวเลือกที่แบบ เจ๋งสุดๆอ่ะและทิพย์ก็หวังว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งทิพย์ประสบความสำเร็จทิพย์จะกลับไปอยู่บ้านนอกแล้ว <laughs> นะเอออันนั้นมันคือจุดมุ่งหมายของเราที่แบบเฮ้ยเราวาดฝันเอาไว้เราอยากจะให้ทุกพื้นที่บนโลกใบนี้สามารถเป็นห้องทำงานเราได้หมดเลยนั่นคือสิ่งที่ทิพย์คาดหวังและทิพย์ต้องการอยากจะได้สิ่งนี้มากๆเลยนะทิพย์ก็เลยพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษาลองฝึกฝนลองทำดู จากคนไม่เก่งพูดไม่เป็นพูดไม่คล่องทำบ่อยๆทีๆซ้ำๆมันก็คล่องเองนะคะเพราะทิพย์เชื่อว่าทุกคนมีความสามารถเช่นเดียวกันนะคะโอเคอ้าวสวัสดีค่ะคนสายๆมาถึงทิพย์จบแล้ว <laughs> นะทิพย์จบแล้วนะโอเคนะคะอันนี้เป็นสิ่งดีๆเนาะที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเนาะถ้าใครนะคะอย่างที่ทิพย์บอกเนาะวันนี้คุณมองเห็นช่องทางแล้วมีลู่ทางให้คุณแล้วนะคะลองเข้ามานะลองเข้ามามาเรียนรู้มาทำความรู้จักกันนะคะแล้วเราจะแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยคุณได้กัลยาณมิตรที่ดีอีกเยอะมากนะแล้วคุณจะได้ทั้งความสุขรอยยิ้มความรู้เยอะแยะเลยนะมันเป็นสิ่งที่ทิพย์ก็ได้เหมือนกันนะในเมื่อเราได้แล้วเราก็ออกมาแบ่งปันกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้เนาะทิพย์ต้องลาไปแล้วแล้ววัน จะพูดไงเนี่ยเออวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปอ่ะทิพย์จะนำสิ่งดีเหล่านี้เอามาแบ่งปันกันอีกนะคะพร้อมรอยยิ้มด้วยนะคะ อย่าเพิ่งจบ <laughs> อ่าอย่าเพิ่งจบมีอย่างนี้ด้วยนะอ่าไม่เป็นไรโหนะอันนี้อันนี้ถือว่าเป็น เอฟ ซี เราแล้วกัน อ๋อเห็นไหมไม่เป็นไรค่ะมาทันตอนท้ายก็ยังดีเนาะอย่างน้อยเออดีใจเนาะเนี่ยค่ะเนี่ยเพื่อนๆที่อยู่หน้าจอทั้งหมดนี้คือเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะเห็นไหม เราไม่ใช่แค่เข้าไปเรียนรู้อย่างเดียวเรามีการส่งพลังผลักดันกันด้วยเห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่ได้ถ้าคุณไปอยู่ที่อื่นคุณไม่ได้แบบนี้นะนี่คือพลังทีมจริงๆเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ทิพย์ไปแล้วเนาะแล้วโอกาสหน้าทิพย์จะกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกพร้อมนำเรื่องราวดีๆเหล่านี้เอามาฝากกันอีกนะคะสำหรับวันนี้เนาะใครก็ตามที่มาดูตอนนี้หรือย้อนหลังนะขอให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่ามีความสุขความเบิกบานนะคะสดใสอยู่ตลอดเวลาทำอะไรก็ให้มันสำเร็จง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ